สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับพบกับผมบอยนะครับคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดถึงพื้นฐานที่เราเนี่ยควรจะรู้จักแล้วก็ควรจะทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับตลาด FOREX กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของบัญชีเทรดด้วยเรื่องของ บางคำศัพท์นะครับที่เราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงแล้วก็ผมไม่ได้ขยายความให้นะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปแบบนี้ทยอยเสริมไปเรื่อยเสริมไปเรื่อยนะครับทำให้เรามีความเข้าใจเรื่องของตลาด FOREX แล้วก็เราเนี่ยจะได้นำพื้นฐานพวกนี้นะครับ ไปต่อยอดใช้งานจริงได้อย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยมา เรามาเริ่มต้นนะครับ ก็คือสิ่งที่ผมจะมานำเสนอวันนี้อะเรื่องแรกก็คือหน่วยการเปลี่ยนแปลงของคู่เงินนะครับ คือ 1 คู่เงินเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการเคลื่อนไหวของราคาใช่ไหมครับ แล้วการเคลื่อนไหวของราคาตรงนี้เราเนี่ยจะเรียกชื่อมันว่าอะไรอ่ะตรงนี้มันเป็นระยะการเคลื่อนที่นะครับ อย่างเช่นกราฟขึ้นไปเท่านี้เราจะเรียกว่าอะไร กราฟลงมาเท่านี้เราจะเรียกว่าอะไรแบบนี้นะครับ เราก็เลยมีนะครับคำศัพท์ที่มาเรียกมันก็คือ ถ้ากราฟวิ่งนะครับ วิ่งลงมา100จุดแบบนี้เห็นไหมเราเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อโอเคมันลงมาระยะเท่ากับ100จุดนะครับ ซึ่งไอ้1จุดนะครับมันเท่ากับเท่าไหร่เราก็ต้องมาดูอีกทีนะครับ แต่ว่ามันจะมีคำศัพท์อีกคำหนึ่งที่เราเนี่ยนะครับ มักจะ ใช้นะครับ มักจะใช้ในตัวอินเทอร์เน็ตนะในอินเทอร์เน็ตถ้าเราเปิดหนังสืออ่านอะไรก็ตาม เขาอาจจะพูดว่า pip นะครับ ซึ่งไอ้ pip เนี่ยนะครับมันเท่ากับ 10 จุดนะครับ10 point 1 pip เท่ากับ10 point หมายความว่าถ้ากราฟวิ่งได้1 pip เท่ากับ10 point ถ้ากราฟวิ่งได้100 จุดก็เท่ากับ10 pip อะไรแบบนี้นะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วถามว่าเราจำเป็นต้อง เข้าใจมันไหมก็ไม่ต้องเข้าใจก็ได้ครับ แต่ให้รู้ไว้นะครับ ให้รู้ไว้ก็พอ เพราะว่าไอ้การเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าราคาที่มันเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปก็คือเลขท้ายเนี่ยนะเลขท้ายสุด ขยับเป็น เนี่ยขยับลงมาเป็น2แบบเนี้ยจาก3เป็น2แสดงว่าราคาเนี่ยนะครับมันได้เปลี่ยนมา1จุดใช่ไหม มันได้ขยับมา1จุดนะครับหรือว่าถ้ามันขึ้นมาเป็น4อันนี้ก็ขยับมา1จุดนะครับโดยวิธีการดูเนี่ยถ้าถามว่าเอ๊ะ ถ้าเรารู้แบบนี้รู้ไปแล้วได้อะไรเราจะสามารถนำไปคำนวณนะครับ เรื่องของผล กำไรหรือว่าขาดทุนนะครับตอนที่เราเปิดออเดอร์ได้นะครับเวลาที่เราเทรดเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อโอเคเราจะคำนวณยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าวิธีดูนะครับว่า อะไรเป็น pip อะไรเป็นจุดนะครับดูยังไงนะครับวิธีที่ผมใช้ส่วนมากนะก็คือเปิดเหมือนว่าเราจะเปิดออเดอร์จะเปิดออเดอร์มาเนี่ยครับมันก็จะมีค่านะครับค่าตรงเนี้ยเนี่ยค่าตรงเนี้ยฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยนะครับเราสามารถดูได้โดยการที่ถ้านะครับไอตัวเลขนะครับทศนิยมลำดับสุดท้ายเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าจุด เราจะเรียกหน่วยของมันว่าจุดนะถ้าเราอยากดูว่าเฮ้ย นะตรงนี้มันคืออะไรนะครับมันคืออะไรเนี่ยเราสามารถเปิดตรงนี้ดูได้เราจะรู้ว่าอ๋อโอเคลำดับสุดท้ายคือจุดนะครับลำดับรองสุดท้ายคือ pip เพราะว่าอะไรก็เพราะว่า pip เนี่ยมันเท่ากับ10จุดใช่ไหมเท่ากับ10จุดดังนั้น ไอ้ pip มันก็ต้องอยู่ลำดับรองสุดท้ายนะครับรองสุดท้ายเนาะมันจึงเป็นที่มาในการดูประมาณนี้นะครับ เพราะว่าทำไมแล้วทำไมเราต้องมาดูแบบนี้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยไอตัวทศนิยมเนี่ยมันไม่เท่ากันเห็นไหมทศนิยมอย่างเช่นไอตัวคู่นี้นะครับคู่ UJ เนี่ยนะครับทศนิยมมันมีแค่3ตำแหน่งนะครับแต่ไอตัว GBP USD เนี่ยนะครับเงินปอนด์กับดอลลาร์เนี่ยมันมีถึง5ตำแหน่งเห็นไหม ดังนั้นเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ pip เนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งที่4แต่ว่า point จะอยู่ตำแหน่งที่5เห็นไหมครับของเลขทศนิยมนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นไอตัวนี้นะครับ UJ นะครับ หรือพูดง่ายๆไอ้ค่าที่มันเป็นพวกมีเงินเยนทั้งหลายเนี่ยนะครับมันจะมี3หลักนะอันนี้ผมอ้างอิงจากโบกEXNESS นะครับผมอ้างอิงจาก EXNESS นะผมเปิด EXNESS มาแล้วก็เอามาให้ทุกท่านนะครับศึกษากันนะครับผมอ่ะตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเนี่ยเลขลำดับสุดท้ายเป็นจุดเห็นไหมรองสุดท้ายเป็น pip ดังนั้นตรงนี้วิธีการนะครับเราสามารถใช้ trick ตรงนี้ในการดูได้นะครับก็คือเปิดออเดอร์ขึ้นมาแล้วเราก็ดูตัวเลขนะครับเราก็ดูว่าเลขสุดท้ายเป็นอะไรเป็นจุดเลขรองสุดท้ายเป็นอะไร เป็น pip แค่นั้นเองนะครับผมอ่ะ เราก็มาดูกันต่อนะครับถัดมาก็คือเมื่อกี้เรารู้เรื่องของหน่วยไปแล้วว่ามีจุดนะครับดูได้ก็คือเราจะ นับเป็นจุดหรือนับเป็น pip อ่ะอันนี้ก็คือเราต้องไปใช้งานกันต่อแล้วส่วนมากผมก็จะใช้นะครับแบบเป็นจุดผมจะนับเป็นจุดมากกว่าเพราะว่ามันคำนวณง่ายนะครับแต่บางคนบอกว่า เอ้ยผมไม่ เอาผมอยากนับเป็น pip อันนี้ก็ตามใจนะครับได้หมดนะครับเพราะสุดท้ายเราก็คำนวณได้ว่า1 pip เท่ากับ10จุดนั่นเองนะครับอ่ะถัดมาก็คือเรื่องของประเภทบัญชีนะครับสำหรับตัว forex นะครับที่เราจะไปเทรดกันเนี่ยนะครับ ซึ่งบัญชีนะครับถ้าพูดกันตามตรงแต่ละโบรกเนี่ยมันก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ คร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายมันแบ่งได้คือมันจะมีบัญชี standard ครับบัญชี standard ก็คือบัญชีที่ มีหน่วยเป็น เหรียญน่ะก็คือสมมุติว่าเรา standard อะไรอะเหรียญหน่วยมันคืออะไรหน่วยอย่างเช่นผมใช้เงินดอลลาร์อาจจะเป็น standard USD ก็คือ บัญชี standard ก็1 USD อันเนี้ย standard เท่ากับหน่วยของมันคือ USD นะครับแต่ว่ามันก็จะมีบัญชีที่ซอยยิบย่อยไปอีกนะครับอย่างเช่นบัญชีเซนนะครับบัญชีเซนเนี่ย ก็คือใช้ในกรณีที่บางคนเนี่ยครับมีทุนไม่มากพออย่างเช่น ผมเติมเงินเข้าไปเนี่ยผมเติมเข้าไป10เหรียญแบบนี้ถ้าบัญชี standard เราก็มันอาจจะเป็นตัวเลขก็คือ10ใช่ไหมถ้าผมเติม10เหรียญอันนี้ก็จะเป็น10นะครับแต่ถ้าเราเปิดในบัญชีเซนเนี่ยนะครับบัญชีเซนหน่วยของมันก็จะเท่ากับ1เซนนะครับผมโดย100เซนเท่ากับ1 standard ดังนั้นเราจะเห็นว่าไอ้บัญชีเนี้ยหน่วยเป็น USD ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันเหมือนว่ามันเป็นเซน USD เห็นไหมครับก็คือมันต้องเอา100ไปคูณอีกทีหนึ่งดังนั้นถ้าผมเปิดบัญชีเซนเนี่ยผมจะได้เท่ากับ100นะครับ อ่ะไม่ใช่นะ100คูณกับ10ใช่ไหม1มันมาจาก100กับ100คูณ10นะครับเป็น 1,000 เห็นไหมเป็น 1,000 นะครับ USC ไม่ใช้เป็นคำนี้ USC ก็คือเป็นบัญชีเซนนะครับบัญชีเซนก็คือต้องคูณ100ไปอีกนะครับมันจะไม่ใช่ดอลแล้วเห็นไหมมันไม่ใช่ดอลแล้วแต่มันจะเป็นเซนแทนนะครับผมเนื่องจากว่าไอตัว lot size ของการเทรดเนี่ยนะครับ ขั้นต่ำมันคือ 0.01 lot size ก็คือหมายความว่าคนที่เขามีเงินน้อยเนี่ยเขาอาจจะแบบ โอ้โหถ้าเราออกหลอด 0.01 เนี่ยมันจะเยอะไปนะครับมันเยอะเกินไปมันจึงเป็นที่มาว่าเขาทำบัญชีเซนขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยนะครับสามารถเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับผมดังนั้นหลอดเนี่ยมันก็คือขนาดการซื้อขายถ้าเราเนี่ยออก 0.01 เลยนะครับในบัญชี standard เนี่ยบางคนไม่ happy ก็ไปเปิดบัญชีเซนได้นะครับผมเอาละและสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับตอนที่เราเปิดบัญชีเซนแล้วเรามาเทรดนะครับ1บัญชีเซนที่เราเทรดเนี่ยค่ามันจะไม่เท่ากับ standard นะให้ทุกคนเห็นภาพนะครับเราจะมาดูครับถ้าเราใช้บัญชีเซนเนี่ยนะครับ1 lot standard มันจะเท่ากับ100 lot เซนหมายความว่าถ้าเราใช้บัญชีเซนเนี่ยมันจะ lot size ที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเวลาที่เราเปิดออเดอร์เนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับว่าเราใช้บัญชีอะไร standard หรือว่าบัญชีเซนถ้าเป็นเซน ก็ตามนี้เลยครับ100 lot ของบัญชีเซนเท่ากับ1 lot ของ standard เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเงินเนี่ยมันคูณ100เห็นไหมเงินมันคูณ100ดังนั้น lot size เขาก็คูณ100ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับบัญชีนะครับที่มันต่างกันเนาะเราก็จะเห็นว่าบางคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าอุ้ยทำไมพอร์ตใหญ่จังเลยเงินเยอะจังเลยแต่เราอาจจะต้องดูให้ลึกนะครับว่าเขาใช้บัญชีอะไรบัญชีเซนหรือเปล่าหรือว่าบัญชี standard นะครับผมซึ่งตรงนี้เราก็ไปดูกันอีกทีนะแล้วก็มันจะมีลึกลงไปอีกนะบางทีก็อาจจะเป็นแบบ บัญชี micro mini อะไรแบบนี้มันจะมีหลายชื่อนะครับเราก็ลองไปศึกษากันต่อครับแต่คร่าวๆคือมันก็เท่านั้นแหละครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะเราดูแค่นี้พอนะครับ standard กับเซนนะครับและ ผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแต่ละโบรกมันไม่เหมือนกันนะ บางโบรกก็จะมีนะครับอีกหลายประเภทนะครับของบัญชีนะครับให้เปิดใช้งานกันนะครับเราก็ไปศึกษาต่อนะครับของแต่ละโบรกกันไปเนาะโอเคนะครับจึงเป็นที่มาว่าในกรณีที่เราเนี่ยมีเงินน้อยๆนะครับเราก็สามารถที่จะใช้บัญชีเซนนะครับในการเทรดได้นั่นเองนะครับผม เอาละครับถัดมานะครับก็คือ spread นะครับเรามาทำความรู้จักนะครับ spread นะครับมันคือค่าคอมมิชชั่นนะครับที่โบรกเกอร์นะครับจะได้จากเรานะครับในกรณีที่เราเนี่ยเทรดนะครับเพราะว่า แน่นอนครับโบรกมันไม่เปิดมาฟรีๆหรอกนะครับแต่ว่าเขาจะมาหาเงินจากเราจากค่า spread เนี่ยนะครับเวลาที่เราเปิดคำสั่งซื้อขายเนี่ยนะครับเขาก็จะได้ตรงนี้ไปนะครับแล้วค่า spread มันคืออะไรนะครับตรงนี้เรารู้ว่ามันคือคอมมิชชั่นแหละนะครับ ถ้าเรามาคำนวณนะครับ spread เนี่ยมันคือค่าส่วนต่างของราคานะครับระหว่าง bid กับ ask นะครับไอตัว bid เนี่ย bid คืออะไร bid คือฝั่งซ้ายอะถ้าง่ายๆนะ bid ซ้าย ask ขวาเนี่ยเพราะเขาเขียนทับไว้เหมือนกันใช่ไหมดังนั้นตรงนี้เราก็เขียนดูครับ bid เห็นไหมแล้วก็ทับ ask นะครับง่ายเลยเห็นไหมครับดังนั้น bid โอเค bid ซ้าย ask ขวา เราลองเอาค่า2ค่านี้มาลบกันครับ เราเอานะครับอ่ะถ้าเอา75 75ลบ68มันก็จะได้เท่ากับ7ใช่ไหมครับดังนั้นตรงนี้เราจะเห็นว่า ไอ้ราคา2ราคานี้นะครับมันต่างกันอยู่7และไอ้ค่าที่มันต่างกันตรงนี้นะครับ spread นั่นเองเห็นไหมมันคือค่าที่เป็นตรงนี้นะครับค่าที่เป็นส่วนต่างตรงนี้ดังนั้นจากภาพตรงนี้เราเอามาลบกันเท่ากับ7จึงได้เท่ากับว่าโอเค spread มันเท่ากับ7นะ7อะไรก็7จุดใช่ไหม7 point นะครับเราก็เอามาหักกันแค่นั้นเองนะครับแล้วเรามาดูนะครับว่าอ่ะแล้วในกรณีที่เราเทรดเราจะเห็นเป็นยังไงนะครับกรณีที่เราเปิด order buy เนี่ยนะครับจะเห็นว่าตรงนี้ภาพนี้ มันจะมีช่องตรงนี้อยู่เห็นไหมมันจะมีช่องระหว่างกลางตรงนี้อยู่นะครับตรงนี้มันคือ spread ครับ มันคือ spread กรณีที่เราเปิด buy ถ้าเราเปิด buy เนี่ยเราจะได้ที่เส้นแดงแล้วเปิด ถ้าเปิด buy ที่เส้นแดงเปิดเส้นแดงหมายความว่า เฮ้ยราคาปัจจุบันอยู่ที่เนี่ยเส้นเทาๆเนี่ยเส้นเทาๆแต่ราคาที่เราเข้าไปเนี่ยก็คือเส้นแดงดังนั้นตรงนี้เราต้องเข้าใจนะครับว่า เฮ้ยเราเปิดออเดอร์ปุ๊บเราจะติดลบอยู่นิดนึง เพราะว่ามีค่า spread นะครับที่โบรกเกอร์เขาเนี่ยเอาจากเราไปนะครับผมซึ่ง อ่ะถ้าเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราจะแก้ไขไงก็พูดตามตรงคือเราก็เลือกเทรดนะครับพวกคู่เงินนะครับที่มันมี spread น้อยๆนะครับไม่ต้องไปเทรดคู่ที่มัน spread กว้างๆนะครับแล้วก็ไอตัว spread ตรงเนี้ย มันเนี่ยจะ ปรับนะครับขึ้นลงขึ้นลงมีความผันผวนนิดๆหน่อยๆนะครับตามกราฟตามช่วงเวลาด้วยนะครับช่วงที่ผันผวนหนักๆมันอาจจะ spread มันอาจจะถ่างนะครับ กว้างหน่อยเนาะก็ต้องดูด้วยนะครับ ต้องดูด้วยนะ ห้ามละเลยนะครับอ่ะถัดมาก็คือถ้าเราเปิดออเดอร์ sell บ้างล่ะนะครับ จากภาพนี้อ่ะเราจะเห็นนะครับ ราคานะครับเนี่ยถ้าเราเปิดออเดอร์ sell เราจะได้ที่เส้นเทานะ อ่ะเห็นไหมมันจะต่างจากการเปิดออเดอร์ buy นะครับ เปิดออเดอร์ buy ได้เส้นแดง เปิดออเดอร์ sell ได้เส้นเทา เส้นเทาแต่เส้นเทาถ้าเราเปิดเส้นเทา การเปิดออเดอร์ sell เนี่ยนะครับ เปิดออเดอร์ได้ราคาที่เส้นเทา แต่ราคาจริงคือเส้นแดงนะ ราคาจริงคือเส้นแดง แต่ว่าเส้นเทาเนี่ยคือราคาที่เราได้ ดังนั้นตรงนี้จึงเป็นที่มาว่า อันเนี้ยก็จะมีช่องว่างอยู่อีกเห็นไหมตรงนี้ถ้าเรามาหักกันก็จะอยู่ที่ spread เท่ากับ 5 นะครับ เท่ากับ 5 จุด ดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสครับ ก็5 จุดก็ถือว่าให้โบกไป แต่ว่าเราก็ต้องมาดูนะครับในเรื่องนี้ด้วยให้เข้าใจนะครับว่าเราจำเป็นนะครับเนาะที่จะต้องรู้มัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจ่ายให้กับทางโบรกเกอร์นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของค่า spread นะครับ เราก็จะได้รู้ว่าโอเค ทุกครั้งที่เราเปิดออเดอร์เนี่ยมันก็จะมีติดลบอยู่นิดนึงนะครับ จากค่า spread ด้วยนะครับ จึงเป็นที่มาว่าเวลาที่เราเทรดเนี่ยเราก็อย่าลืมเอาเรื่องนี้มาคำนวณด้วยนะครับ อ่ะถัดมาครับ เรามาทำความ เข้าใจนะครับในเรื่องของ lot size ก่อนนะครับ ว่าการที่เราจะเปิดออเดอร์เนี่ยเราจะเปิดออเดอร์ครั้งหนึ่งได้กี่ล็อตวะอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าให้เห็นภาพก่อนภาพใหญ่ก็คือ การออกออเดอร์เนี่ยมันจะนับเป็นล็อตใช่ไหม lot size lot size ต่ำที่สุดก็คือ 0.01 ใช่ไหมครับ 0.01 อ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้ก่อน เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ใส่มา คือต่ำสุดคือ 0.01 แต่ถ้ามากสุดคือ 100 นะครับ มากสุด 100 หลอตนะ หมายความว่าถ้าคุณเนี่ยอยากจะเปิด 200-300 หลอตคุณก็แค่ เปิดออเดอร์หลายๆออเดอร์ใช่ไหม แต่ว่าต่ำสุดเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ 0.01 ต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้ว 0.0001 ไม่ได้นะครับ ถ้าอยากจะน้อยกว่านี้ไปเปิดบัญชีเซนใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อ แล้ว 1 หลอตมันหมายความว่าไงนะครับสำหรับสัญญานะครับ 1 หลอตเนี่ยเท่ากับ 100,000 unit นะครับของ base currency นะ ซึ่ง base currency คืออะไร อ่ะ ก็คือตัวหน้าครับ ตัวหน้าของคู่เงิน คู่เงินเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 สกุลใช่ไหมอย่างเช่น GBP นะครับ USD นะครับ จะเห็นว่าตัวหน้าก็คือ GBP GBP คือ base currency ก็คือตัวนำที่มันนำตรงเนี้ยเราก็จะมาดูแล้ว ถ้าเราออก 1 หลอตเท่ากับ 100,000 unit หมายความว่า 100,000 อะไร ตัวหน้าใช่ไหมครับ base currency คือ GBP ดังนั้น 1 หลอตของเราก็เท่ากับ 100,000 GBP นะครับ 100,000 GBP ก็คือ 100,000 ปอนด์ แต่ถ้าสมมุติว่าโอเคจากภาพตรงเนี้ย ผมเนี่ยจะออกหลอตเท่ากับ 1.5 เห็นไหม 1.5 มันก็จะเขียนไว้ข้างๆแล้วว่า 150,000 ปอนด์นะครับ จึงเป็นที่มาว่าเฮ้ยถ้าความเป็นจริงเนี่ย เราจะเทรดเนี่ยนะครับ เห็นแค่ว่าเอ้ย lot size เท่ากับ 1.5 มันเยอะไหมวะ ก็นี่แหละครับ 1.5 หลอตต้องใช้เงินถึง 150,000 ปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าพูดตามตรงโอ้โห ตัวเลขนะครับ ถ้ามันตีเป็นเงินไทยก็หลายล้านบาทใช่ไหมแล้วเราจะมาเทรดได้ไงวะ ถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมรายย่อยอย่างเราก็ไม่ไหวแน่ๆนะครับ มันจึงเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องเทรดกับโบรกเกอร์ เพราะว่าเขามี leverage ใช่ไหมครับ และตรงนี้ เมื่อเขานำ leverage มาให้เราปุ๊บ แน่นอนครับ เราไม่มีทุนเยอะ เราจึงต้องใช้ leverage ในการเทรดนะครับ โดยกรณีที่เราเทรดเนี่ย ถ้าปกติก็คือ1ล็อตเนี่ย ก็ต้องใช้เงินถึง 100,000 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามี leverage ปุ๊บ เช่น 1 ต่อ 100เนี่ย เราจะใช้เงินเพียงแค่ 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ โดย leverage นะครับ1ต่อ 100 มันคืออะไร มันก็คือกรณีนี้นะครับ เราวางเงินประกันก็พอนะครับ คือถ้าเราจะเทรดนะครับ1ต่อ 100 หมายความว่าเราจะใช้เงินแค่ 1 ส่วน นะครับ ใน 100 ส่วนมาประกันสัญญาที่เราเปิดออเดอร์ ดังนั้นเราเนี่ยอยากจะเทรด 100,000 เหรียญ เราใช้เงินเพียง 1,000 เหรียญเท่านั้น ถ้าเราใช้ leverage 1ต่อ 100 แต่ถ้าสมมุติว่า โบรกเกอร์เขาให้มากกว่านั้น อย่างเช่น เนี่ยนะครับ บางโบรกให้1ต่อ 2,000 ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ เยอะมาก1ต่อ 2 1ต่อ 2,000 หมายความว่าอะไร เราใช้เงินเพียง 1 ใน 2,000 ส่วนใช่ไหมครับ คือคุณเติมเงินเข้าไป 100 เหรียญเนี่ย มันก็เหมือนว่ามันคูณไป 2,000 มันก็เท่ากับว่าตรงเนี้ยเงิน 100 เหรียญของเรา เราสามารถเทรดได้เท่ากับ 2 อะไรครับ 200,000 ใช่ไหมครับ 200,000 เหรียญ ซึ่ง 200,000 เหรียญ ถ้าสมมุติว่า 100 เหรียญ ก็คือ 100 USD เนาะ 100 USD คิดดูครับ 200,000 เหรียญ 200,000 USD เนี่ย เราเนี่ยอาจจะเทรดได้ถึงล็อต2เลยใช่ไหมครับ เราเทรดได้2ล็อตเลย ซึ่งมันเยอะมากครับ ซึ่งถ้าตรงเนี้ยมามองกันจริงๆ ถามว่ามันดีไหมถ้าเราใช้ leverage เยอะ ผมบอกเลยว่าดีถ้าคุณใช้เป็น อันนี้ผมจึงพยายามจะเตือนนะครับในเรื่องของ leverage เพราะว่าถ้าใครที่ใช้เยอะมากเกินไปเราใช้ไม่เป็นเนี่ย ระเนระนาดครับ จนเละแน่นอนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะกลายเป็นการพนันไปเลยนะครับ ถ้าเราเนี่ยใช้ไม่เป็นนะครับ แต่ถ้า คุณศึกษามาดี คุณมั่นใจ คุณบริหารจัดการความเสี่ยง money management ได้ดีพอ ผมมองว่ามันก็ถือว่าเป็นจุดแข็งนะครับ ก็คือเราเอาเงินไป ประกันนะครับ วางเดิมพันไว้เพียงแค่น้อยนิดนะครับ แต่สามารถนะครับเทรดได้เทียบเท่าคนที่มีเงินเยอะๆเลยนะครับ อันนี้จึงเป็นที่มาว่าคนที่มีทุนน้อยแต่ว่ามีความรู้เยอะจึงได้เปรียบมากๆครับสำหรับเรื่องของการใช้ leverage นะครับ และตรงนี้นะครับมันจึงเป็นที่มาว่าศิลปะการใช้ leverage นะครับจึงมีความสำคัญมากๆนะครับต่อการเทรด forex ในการสร้างพอร์ตนะครับหรือว่าคุณเนี่ยจะเทรดอะไรก็ตาม ถ้าคุณเนี่ยใช้ leverage เป็นแล้วก็เข้าใจจังหวะนะครับ คือช่วงที่จังหวะมันดีจริงๆ แล้วคุณใช้เป็นมันจะทำเงินให้คุณได้เยอะ อย่างเช่น บางจังหวะเรามีทุนจำกัด แต่เราอยากจะไปเทรดหลายๆอย่าง เราจะทำไงล่ะ เราก็ไปยืมเขามาใช่ไหมอย่างเช่นตรงนี้ใช้ leverage เนี่ยเราวางเงินประกันเท่านั้น แล้วเงินที่เหลือเนี่ย ใช้ leverage ไงเห็นไหมครับ จึงเป็นที่มาว่าเราเอาเงินไปโยนไว้แค่น้อยนิดเราสามารถที่จะเทรดได้นะครับ เทียบเท่าเงินจำนวนมหาศาลได้ อันนี้ก็คือ leverage นะครับ แต่บางโบรกเนี่ยมันก็จะมีจำกัดนะครับ อย่างเช่นอ่ะตรงนี้เขาบอกว่าถ้าคุณใช้1ต่อ 2,000 เนี่ย leverage 1ต่อ 2,000 เนี่ยมันจะใช้ได้ในกรณีที่เงินของคุณเนี่ยมีต่ำกว่า 5,000 เหรียญเท่านั้นนะเห็นไหมอันนี้มันก็จะเป็นข้อจำกัดแล้วว่าเฮ้ยเงินที่คุณเติมไปเนี่ยห้ามเยอะเกินนะ เพราะว่าบางทีคิดง่ายๆครับ ถ้าคุณเนี่ยใช้ 10,000 เหรียญแล้ว 10,000 เติมเข้าไป 10,000 เหรียญเป็นเงินนะครับประกันสัญญา แต่คุณใช้ leverage 2,000 หมายความว่ามันต้องคูณไปอีก 2,000 มันคือเงินที่เราจะเทรดได้ใช่ไหมถ้าคูณเข้าไปหมายความว่ามันจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ครับ 2,000 เดี๋ยวเขียนให้ 2,000 1 2 3 4เนี่ยถ้าเป็นเงินก็คือประมาณ 20 ล้านเหรียญนะใช่ไหมซึ่งตรงนี้ครับบางทีโบรกเขาก็พูดตามตรงเขาก็เห็นว่ามันเสี่ยงเกินไปเขาก็ช่วยเรานะครับในเรื่องของเนี่ยนะ ลดลงมานะครับเขาบอกว่ามึงต่ำกว่า 5,000 พอถ้ามากกว่านี้ผมไม่ให้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ เราก็ถือว่ามันถ้ามองเป็นข้อดีก็คือ ก็ดีเราจะได้ไม่เทรดเยอะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าสมมุติเนี่ยจะเห็นนะครับ leverage ที่มันลดลงมาอีกอย่างเช่น ถ้าเหลือ1ต่อ200เนี่ย1ต่อ200จะเห็นว่าเขาก็จะบอกว่าเงินเนี่ยนะก็ 200,000 เหรียญนะเห็นไหมเราก็เห็นว่าถ้าตัวเลขนะครับ เราพอร์ตเริ่มโต leverage ที่เขาให้ก็จะเริ่มน้อยลงไปตามลำดับนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเงื่อนไขที่โบรกเกอร์เขาสร้างขึ้นมาเนาะเราก็เข้าใจได้นะครับเข้าใจได้แต่ส่วนตัวเราแล้วเราก็ไม่ควรที่จะเติมเงินเข้าไปนะครับในพอร์ตเยอะเนาะดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องของ money management นะครับเดี๋ยวผมก็จะ อธิบายให้ในช่วงหลังนะครับถัดมาครับก็คือ swap นะครับ swap เนี่ย เป็นค่าที่มันเกิดขึ้นในกรณีที่เราเปิดออเดอร์ทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับถ้าคุณเปิดทิ้งไว้แล้วมันเลยช่วงเวลาประมาณตีสี่ตีห้าตลาดมันเริ่มปิดแล้วตลาดปิดปุ๊บนะครับมันก็จะเกิดดอกเบี้ยขึ้นมานะครับซึ่งดอกเบี้ยตรงนี้เราก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่าเราจะได้หรือจะเสียให้กับโบรกเกอร์นะครับผมเราก็ต้องมาดูรายละเอียดก็คือต้องไปเปิดนะครับเปิดดูถ้าเราเปิดดูเนี่ยนะมันก็คือไอตัวคู่เงินที่เราจะเทรดมันเป็นคู่อะไรเราก็ต้องไปดูก่อนนะครับอย่างเช่นตัวนี้ผม เปิดของ US พูดผิดนะครับ EUR USD ก็คือเงินยูโรกับเงินดอลลาร์นะครับเปิดมาปุ๊บเขาบอกว่าอ่ะ swap ฝั่ง long นะครับฝั่ง long ก็คือ buy นะครับคนที่เปิด buy เปิด buy จะต้อง เสียอยู่ 3.6919 นะครับ อันนี้เทียบหน่วยต่อล็อตนะครับ แต่ถ้าคุณเปิด sell เนี่ย short คือ sell นะครับ เปิด sell คุณจะ ได้นะครับ ได้ 1.1731 ดังนั้นตรงนี้เราจะเห็นว่ากรณีที่เราเปิดออเดอร์ข้ามคืนบางครั้งเนี่ย มันก็จะได้ หรือถ้าคุณดูแล้วเอ้ย มันเสียไม่คุ้ม คุณก็ต้องปิดออเดอร์ก่อนที่มันจะข้ามคืนนั่นเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้ให้เราดูด้วยนะครับ แล้วตรงนี้นะ ถ้าเราเปิดอย่างเช่น 0.01 หลอตเนี่ย มันก็จะเสียน้อยลงนะครับ มันจะไม่ มันไม่ใช่ว่าคุณต้องเสียเงินเท่านี้เป๊ะๆนะครับ เพราะเนี้ยนับเป็นต่อหลอตนะครับผม ต่อหลอตนะครับ ต้องเข้าใจไปด้วยนะครับ และวันนะครับ ไอตัววันพุธเนี่ยนะครับ วันพุธเนี่ย ไอตัว swap เนี่ยนะครับ มันจะคูณ3นะ เราต้องเข้าใจนะวันพุธมันจะคูณ3นะครับ ถ้าเราเปิดวันพุธเนี่ย โอ้โหนะครับ บอกเลยว่า นะครับ ค่า swap บานนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับ ถ้าวันพุธนะครับ ย้ำนะวันพุธนะครับ swap คูณ3นะครับ ต้องระวังนะครับ เช่น ถ้าตรงนี้ วันข้ามวันพุธไปนะครับ คุณต้องเสียคูณ3แต่ถ้าตรงนี้คุณเปิด short คุณก็จะได้คูณ3ดังนั้นมันก็จะ ตรงนี้ครับ เราก็ต้องมาดูอีกทีว่า <laughs> เราจะเปิดฝั่งไหนนะครับ หรือว่าถ้าคุณไม่พอใจไม่ happy กับการเสียค่า swap ก็ปิดออเดอร์ทิ้งซะแค่นั้นเองนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ผมก็เตรียมสไลด์มาเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องของพื้นฐานนะครับไอตัว forex เนาะก็อย่างน้อยนะครับ ทุกคนก็น่าจะได้ทำความรู้จักกับ เรื่องของตัว lot size ใช่ไหมครับ เรื่องของการเปิดออเดอร์นะครับ ว่าเราเปิดยังไงครับค่า spread นะครับ แล้วก็เรื่องของประเภทบัญชีการเทรดนะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยนะครับ จะ นำไปต่อยอดกันต่อ เพราะว่าไอ้ตรงนี้เป็นแค่พื้นฐานเล็กๆ น้อยๆครับ เพียงแค่ผมมาพูดให้ฟังเฉยๆเนาะโอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็มาเจอกันใหม่ครับผมวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ แล้วก็เรื่องของคลิปวิดีโอนะผมเนี่ยนะครับทำ playlist ไว้ให้แล้วนะครับ เราก็สามารถไปดูได้นะครับ ก็ ดูตาม playlist ที่ผมลงไปเลยครับ ผมก็จะทยอย 1 2 3 4 5 คุณก็ดูไล่ไปนะครับ แล้วผมคิดว่าผมเรียบเรียงมาให้แล้วนะครับ มันจะประติดประต่อกันได้นะ แต่ถ้าคุณดูข้ามขั้นเนี่ยก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าดูประติดประต่อไปมันก็ easy นะครับ ชิวๆนะครับ โอเค ไปแล้วครับสวัสดีครับ